วันนี้เราสงสัยกันนะคะว่าน้องเดย์ท้องหรือเปล่า จะพาน้องเดย์ไปอัลตราซาวด์ค่ะเพื่อนๆ ท้องไม่ใหญ่แต่ว่านมเดซี่แบบเป่งมาก ก็เลยเกิดความสงสัยว่าน้องท้องไม่ท้อง
เที่ยวเลย จะปะเที่ยวเลย
ยังร่าเริงอยู่
จะปะเที่ยวเลย
เดี๋ยวรู้กันว่าข้างในนั้น มีเดซี่น้อยไหม
ปะเที่ยวเลย ไปไหมล่ะเด้ ปะเที่ยวไหม เที่ยวไหม
ตกลงมันท้องไม่ท้องนี่แหละ ตอนนี้เราสงสัยว่าน้องท้องหรือไม่ท้องนะคะ
โอ้ย น้ำอะไรเนี่ย
น้ำ พี่พันธุ์อันนั้นแหละ
ไม่น้ำหมา
เอาเลย แต่ท้องน้องไม่ใหญ่ แล้วเราก็วิเคราะห์ว่าน้องน่าจะเป็นหมาท้องสาว แล้วก็ท้องแรก ก็เลยจะไปอัลตราซาวด์ ว่าในนั้นเนี่ย มีเดซี่น้อยไหม และถ้ามีมีกี่ตัว
โอ้หนูไม่เกาะเลยมานี่หนูจะเกาะอยู่นี่นั่งลงดีๆยังไม่ได้เกาะเลยเดินเกาะ อ่าไป ขึ้นไป มันรกใช่ไหมหนูไม่กล้าขึ้นใช่ไหมล่ะ เพราะว่ามันรกใช่ไหม อ่ะเข้าไป ไปเดซี่เข้าไป
เดซี่ไม่ร้องลูก เดี๋ยวไปอัลตราซาวด์กัน เดซี่
ใหญ่เลย
มีน้องแมวด้วย มีน้องแมวในกรงด้วย น้องแมวสามสีให้น้ำเกลือ
แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้กินเก่งนะเนี่ย
ที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าประเมินพอได้ค่ะแต่ว่ามันก็ต้องมีบวกบวกลบเผื่อนะคะเพราะว่าน้องหมาจริงๆเขาก็ไม่ได้คลอดเต็ม
อ๋อ
อ่าตามวันที่หกสิบสองหกสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องแล้วแต่ตัวด้วย
ค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็จะมองเห็นได้เลยว่าว่ามีน้องกี่ตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอัลตราซาวด์ยังไงมันก็มีบวกลบนะคะเพราะว่ามันเป็นภาพเคลื่อนไหวเนาะถ้าสมมุติว่าเด็กดิ้นขยับมีซ้อนกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้มีบวกลบได้
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
นิดเดียวชื่ออะไรนะคะคนนี้ เดซี่ เอ
เดซี่
โอนขนเนี่ยเหรอ อายุเท่าไหร่คะ อืมน่าจะประมาณปี อืม แสดงว่าท้องแรกเนาะ
ท้องแรกค่ะ ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าท้องไหมแต่ดูนมแบบเป่งขึ้นเป่งขึ้น
อ๋อแต่อันนี้ก็คือไปผสมมาใช่ไหมคะไม่ใช่ในบ้านเราเอง ในบ้าน
ในในบ้านเราค่ะ
อ๋อ พันธุ์เดียวกันใช่ไหมคะพันธุ์เดียวกัน
พันธุ์เดียวกันค่ะ พร้อมมีพร้อมให้นมมากเลยน้ำนม
อ๋อผสมในบ้านเราเลยไม่ชัวร์วันผสมใช่ไหมคะ
เพราะว่าน้องอยู่ด้วยกันนะคะ
อืม ตัวนี้เดียวค่ะ ขยับนิดนึงมันใกล้จอเกิน อ่าอันนี้คือจากในจอนะคะ อันนี้ก็คือเด็กแล้วนะคะ กลมๆตรงกลางเนี่ยค่ะ
อืม
อ่ากลมๆตรงกลางที่ขยับแวบๆแวบๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนั้นคือหัวใจเด็กนะคะ
อ๋อ
กลมๆวุบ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 
อืม
อันนี้หมอทำท่าตะแคงให้นะ ตัวเดิมนะคะ แต่ว่าหมอหมุนเฉยๆ อันนี้หัวใจเห็นชัดเจนเต้นตุ๊บๆนะคะ
โอ้
อันนี้คือซี่โครงเขา
ค่ะ
และอันนี้ก็คือหัวเขานะคะ กลมๆที่มันแทรกขึ้นมาขาว ขาวเนี่ยค่ะ อันนี้หมอประเมินอ่านหมอซาวคร่าวๆให้ก่อนนะคะ เมื่อกี้มีหนึ่งตัวตรงนี้
อยู่เฉยอยู่เฉยเฉยเฉยก็เฉยเฉย
พอจะจำมันเป็นสัตว์คร่าวๆได้ไหมคะ
อืมอัน
มันก่อนปีใหม่อ่ะ ก่อนก่อนปีใหม่เนาะพี่ก้อยเนาะ
อืม
อันนี้เท่าที่ซาวเหมือนมีคนเดียวตรงกลางเลย
น่าจะ
โอ
นะหมอซาวให้อีกทีหนึ่งนะ
้
ตัวค่อนข้างใหญ่แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวหมอวัดขนาดไซส์คร่าวๆให้ก่อน
ก็เคยลองคำคำดูมันจะชอบอยู่ตรงซีกนี้นะคะ
อืม เป็นก้อนอยู่ใต้ปาก
ตัวยาวเหรอ
ฝั่งตรงนี้ก็ไม่มีใช่ป่ะคะ
อืมเดี๋ยวหมอซาวค่อน
ตรงช่วง
ข้าง ช่องท้องอยู่ประมาณ สามจุดแปดอะค่ะ สามจุดห้าถึงสามจุดแปด เท่าที่หมออัลตราซาวด์ดูคือถุงน้ำคร่ำเขาค่อนข้างน้อยแล้วนะคะ ธรรมดาจะมีถุงน้ำคร่ำเป็นสีดำๆอะค่ะ อ้อมตัวน้องอยู่ ค่ะ อันนี้คือถุงน้ำใช่
แสดงว่าใกล้คลอดแล้ว
ตัวค่อนข้างเต็มอยู่ค่ะ เดี๋ยวหมอนัด
มีวันนี้วันนี้ตะกุย
เริ่มตะกุย
อ่าเพราะว่ามันไม่น่าเกินห้าวันนี้เลยอ่ะ
วันวันนี้เดินวนรอบกรง ค่ะ
อ่า หัวใจเริ่มเห็นเป็นจังหวะชัดแล้วนะคะ เดี๋ยวหมอวัดคลื่นหัวใจคร่าวๆ ถ้าส่วนใหญ่ถ้าเริ่มต่ำกว่าสองร้อยลงไปอะค่ะ อาจจะเริ่มมีสิทธิ์ใกล้คลอด
อืม
เพราะว่าอันนี้คือเขาไม่มีถุงน้ำคร่ำแล้วหมอว่าน่าจะเร็วๆนี้ละ
แล้วเราเลี้ยงรวมสามตัวเราควรแยกไหมคะ
สามตัว อ่า ณ ตอนนี้จริงๆ ถ้าเป็นช่วงใกล้คลอดเขาจะเริ่มหามุมแล้วค่ะ
ค่ะ
ถ้าแยกเพื่อนหน่อยก็ดีค่ะ เขาจะได้ไม่หงุดหงิดแล้วอาการเขาจะชัดค่ะ
อืมเดเดเดคะ
ค่ะ
นิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียว
เด แป๊บนึงนะแป๊บนึง
แยกเขาเนาะเพราะว่าเผื่อ่
ใช
เผื่อแบบ ตัวเล็กออกมาอะไรอย่างเงี้ยเผื่อออกกลางค่ำกลางคืนเนาะ
พ่อกัดตาย
ใช่ค่ะ
โน่เพราะว่าพ่อมันอ่ะดุ ไอ้ดอทอ่ะ
แต่หมอว่าจริงๆวันนี้เอ็กซเรย์ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาดูใกล้มาก หัวใจเขาเต้นเป็นจังหวะอ่อน
เอกเลยไหมล่ะ
เอ็กซเรย์เท่าไหร่นะคะ
น่าจะเช็คอ่าเอ็กซเรย์สองร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้อัลตราซาวด์นี้จะสามร้อยบาท
ค่ะ
เอกเลยเนาะ
เอ็กซเรย์
ได้ค่ะ
จะได้รู้ เพราะว่าจะได้เตรียมตัวนะครับ
ใช่วันนี้ต้องเตรียมแล้วค่ะหมอว่าในใน
ค่ะ เพราะ
ถ้าจะ late สุดก็ไม่เกินช่วงอาทิตย์นี้ค่ะ
ค่ะ เพราะตอนเอามาเมื่อกี้ก็มีน้ำออกตรงแถวแถว เออ
เลือดสำรอง
แถวจิ้มน้องอะค่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่เลือดสำรองมันปรับตรงกับ
อ๋อแล้วมันจะไปโฟกัสใช่ไหม
สำรอง
แต่ก็ต้องอันนี้อยู่ดีปี ของก่อนค่ะ อ่า
รอวันคลอดรอลุ้นวันคลอดกันค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนเอ็กซเรย์ค่ะเพื่อนๆ ก็ชัวร์แล้วว่าน้องเดลซี่มี baby น้อย หนึ่งตัวที่คุณหมอเห็น เป็นคุณแม่เดซี่แล้ว คุณยายก้อยก็จะได้เป็นคุณยายแล้วค่ะลุ้นกันว่าคุณหมอว่าภายในห้าวันหรืออาจจะคืนนี้นะคะเพื่อนๆ เจอน้องแมวสกอตติช น้องชื่ออะไรคะ เปาโล เปาโล เปาโลไม่มองกล้องเลย เปาโลเมียว เมียวเมียว ทำมันแหละ ชื่ออะไรนะ
คูเปอร์ครับ
คูเปอร์แสดงว่าเป็นตัวผู้
ใช่ครับ
คูเปอร์
มองกล้องหน่อยนี่
คูเปอร์มองกล้องให้แม่หน่อย เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวขอจับหน่อยนะคูเปอร์คูเปอร์มาทำวัคซีนเหรอคะ
ยังครับ
โอ
พาพี่มาทำ
้ อ๋อพาพี่มาทำ
ก็มาเรียกมาด้วยกัน
น่ารักจังเลยมาให้กำลังใจเหรอลูกกี่เดือนแล้วคะ
ใช่ ตัวนี้สามเดือนครับ
สามเดือนหนูยังเด็กอยู่เลย
ครับ
เงี้ยว ชอบสกอตติชเหมือนกัน ก็อยากเป็นทาสแมว ไม่แปลกที่ไง แปลกที่ ได้กลิ่นด้วยมั้งสงสัยได้กลิ่นดีจังได้กลิ่นแมวพี่แน่เลย เพราะว่าแมวพี่จะนอนอยู่แถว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 เป้อะ คูเปอร์ คูเปอร์ เปาโลนี่แก่กว่า
ใช่ครับอันนี้จะเจ็ดเดือนแล้วครับหกเดือนกว่า
โอ้จะตัวเมีย
ใช่ครับ
ตัวเมียจะนิ่งหน่อย
แต่อยู่ห้องนี้นิ่ง
นิ่งไหม ของพี่อะดุด้วยนะ
ใช่ครับอันนี้ก็ขู่น้องครับเนี่ย
กัด เนี่ยกัดแม่เนี่ยกัดพี่เนี่ย
ของผมมันก็กัดมันกัดตอนนอนนะ
เออเวลาหยอกใช่ใช่เมื่อคืนก็กัด แบบหยอกอะไรเงี้ยเหมือนแบบ
ใช่ครับ
หยอกแรงอ่ะ
ใช่หยอกชอบแงบแงบแงบ
เปาโลเมียวเมียวเมียวตาสวย คนสวย
เราจะคลอดคืนนี้ไหม ออกมาก่อนเด้เดี๋ยวได้เฝ้า เฝ้าไหม เบบีหนูจะออกมาคืนนี้ไหม